สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Marketing การไอเดียมันๆทางการตลาดนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดค้างกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดผ่านการทำโฆษณานะฮะที่ช่วงหลังๆเนี่ยทั้งที่พูดคุยมานะครับค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ลดลงนะครับ บางส่วนอาจารย์เขาก็บอกว่ามีผลจากการที่นายทุนเนี่ยต้องการในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้นะครับก็เลยทำให้นักคิดนักโฆษณาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะพูดคุยกันต่อนะครับ ยังอยู่กับอาจารย์ดร marketing อาจารย์ดรปีเตอร์กัน
ดร marketing กันซะเลยปีเตอร์กันครับมา
สวัสดี
ดร marketing ขอบคุณคุณปิ๊กเห็นไหม
ก็อาจารย์เป็นกูรูทางการตลาดไง
นี่คุณเล่นโจมตีผมเลยอย่างนี้สาวๆพยายามหาผมคุณเล่นดักคอเอาสาวไปหมดเลยนะ เราพูดถึงคำว่า Big Idea นะครับ
ครับ
ผมอยากตัวอย่างเช่น Big Idea นะฮะที่ผมชอบมากอันหนึ่งนะฮะ คือรูปโลโก้ของบริษัท Apple มันเป็นรูป Apple ที่มีรอยกัดใช่ไหมครับ
ครับ
มันให้ไอเดียความรู้สึกได้หมดเลยสตีฟ จ็อบส์เล่าให้ฟังเลยเล่าให้ฟังว่าไอตัว Apple นี่มันมายังไง
อืม
เขาบอกว่า Apple เนี่ยคือ Adam's Apple
อืม
Adam's Apple หมายถึงว่าณวินาทีแรกที่บอกว่าเฮ้ยอย่ากินนะ กิน Apple เนี่ยกินอะไรก็ได้ถ้าคุณกัด Apple อันนี้นะคุณจะตกสวรรค์
อืม
นะฮะแล้วอะไรครับไออดัมก็หยิบ Apple นี้มากัด
ครับ
แล้วก็เป็นรอย แล้วก็เลยตกสวรรค์
อืม
แต่สตีฟ จ็อบส์บอกว่า do you dare to be different
อืม
คุณกล้าไหมที่จะแตกต่างกับชาวบ้านเขา
ใช่ไหม
แล้วก็เอาถ้าอยู่บนสวรรค์ชีวิตมันสบายไปเปล่าแล้วมันมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจหรืออะไรที่มันเราจะได้อะไรใหม่ๆอีกเยอะแยะอย่างนี้ป่ะ
มันจะทำให้ไม่เกิดความกระตือรือร้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้น Big Idea เนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นอันที่สุดหนึ่งฮะ ที่น่าสำคัญมากที่สุดคือว่ามันมาจากตัวคุณเนี่ยคุณกล้าป่ะ
มันกล้าบางคนก็กล้านักคิดนักโฆษณาในบ้านเราก็กล้าแต่อย่างที่อาจารย์บอกนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกับอาจารย์ธนาธรนะฮะวันนี้อาจารย์อยู่กับเราอีกรอบหนึ่งนะฮะ
นะ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีอาจารย์
นะครับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ธนาธรจิรกุลนะครับประธานหลักสูตรศิลปะมหาบัณฑิตสาขาการออกแบบนิเทศศิลป์คณะมัณฑนศิลป์ศิลปากรนะฮะ
ครับ ครับ
ครับครับ
อาจารย์ อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ปีเตอร์กันบอกนะฮะว่าแหมมันต้องเกิดความแตกต่างต้องมีความท้าทายใหม่ๆนะฮะปัจจุบันนักโฆษณาในบ้านเรานี่มันมีความคิดสร้างสรรค์ที่เพียงพอหรือยังอาจารย์
อันนี้เนี่ยนะครับพอดีเรื่องนี้มันอยู่ในประเด็นที่เราจัดสัมมนาขึ้นมา
ครับ
เมื่อประมาณ3สัปดาห์ ที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ TCC เนี่ยเราพูดถึงเรื่องนี้ว่าCreative ไทยจะแข่งขันกับ ประชาคมเอเชียนอย่างไรนะฮะเราก็มอง
ครับ
ในแง่ของ2ด้านนะฮะด้านหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่สะท้อนอัตลักษณ์เรา ในโฆษณาเนี่ยใช่ไหมฮะ กับอีกอันหนึ่งคือเรามาพูดถึง Big Idea
อืม
ถูกไหมครับ ก็คือว่า ถ้าสินค้าหรือโฆษณาเรามี Big Idea ที่ดีที่แข็งแรงเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
มันก็แข่งขันกับเขาได้
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย เราก็ มาแจงประเด็นว่า Big Idea ที่มีอะไรบ้างเนี่ยตอนนั้นในสัมมนาเนี่ยเขาเผอิญมีเราเชิญกูรูทางด้านโฆษณาคุณต่อสันติสิริเนี่ยมานะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ให้ ขยายความนี้ได้ดีมาก ก็คือว่า มันมีสิ่งประเด็นที่สำคัญคือ Big Idea คำว่า Big Idea เนี่ยนะฮะ มันมาจากอะไร นะฮะก็คือว่า มันต้องสร้าง benefit ให้กับผู้บริโภค ให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้ใน benefit ตัวนั้นได้นะฮะแล้วก็จดจำมันได้นะฮะมี
อืม
personality เหมือนกับคนน่ะ คือต้องนึกภาพสินค้านั้นเหมือนกับคนที่มีชีวิตคนหนึ่งได้เนี่ยนะฮะตรงเนี้ยนะครับอย่างเช่นว่า
อืม
เขาก็ยกตัวอย่าง คนที่ เจ้าพ่อของโฆษณาก่อนสตีฟ จ็อบส์อีกนะ
อืม
เป็นใครรู้เปล่า เหมาเจ๋อตุง
อ๋ออ๋อใช่
อืม
สมัยนั้นเนี่ย
ใช่
สื่อก็ไม่มี
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ มีตัวแกคนเดียวแต่แกสามารถทำแคมเปญที่ดึงคนตั้งเป็นล้านๆของประเทศจีนเนี่ยมาภักดีในตัวเขาได้ถูกไหมฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ คือ Big Idea เนี่ยมันต้องมีเป็นลักษณะที่สินค้าตัวนั้นต้องเป็นไอคอนได้ อย่างเช่นคุณปีเตอร์ยกตัวอย่างมา Apple เนี่ยถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
แต่เหมาเนี่ย
อืม
ไอคอนของเขาเป็นยังไงอ่ะ
หน้าเขาเลย
<laughs> อาจารย์
<laughs> ใช่ป่ะ
<laughs> หน้าเขาเลย
โค้ชหน้าอาจารย์ตอนนี้นี่ไหม
ถูกไหมฮะ แล้วตัว benefit ที่เหมาให้เนี่ยก็คือว่าทำให้คนเราเนี่ยเท่าเทียมกันถูกไหมฮะ
อ่า อ่า
ครับ
ระบบคอมมิวนิสต์ถูกไหมฮะ
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะ
อ่า
แล้วเขาก็ คำว่า big idea ของเขาคือว่าไม่ว่าเขาจะไปรณรงค์ที่ไหนเป็นเวลากี่ปีเนี่ยก็ใช้ในโจทย์เนี่ยถูกไหมฮะ
อ่า
ครับ
นี่คือคำง่ายๆของ big idea ถูกไหมฮะแล้วใช้ทีไรก็เกิดผลทุกที
อืม
ถูกไหมฮะ
ถูกฮะ
คือ big idea เนี่ยมันง่ายๆนะคือจะขายตัวเองให้มันเจ๋งที่สุดยังไงและเราจะทำไงเพราะฉะนั้น
แล้ว
characteristic มันต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
เข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างไรบ้างเข้าถึงใจเขาเนี่ยใช่ไหมฮะอย่างเช่นแบรนด์
ครับ อืม
just do it อย่างเงี้ยแค่3คำใน big idea ของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ
ไนกี้
Nike เห็นไหม
โอ้นึกออกเลย
ใช่ไหมเราสามารถที่ execute อะไรได้ตั้งเยอะแยะเลยถูกไหมฮะ แล้วก็บอกว่า just do it แล้วคุณก็จำ ไอ้เครื่องหมายอย่างเงี้ยได้
อย่าคิดมาก
ถูกไหม
อืม
เห็นไหม
แล้วจะเจออะไรใหม่ถ้าคิดมากขนาดนั้นลองสิ
ก็คือมันจะต้องมันค่อนข้างจะ simple แล้วก็โดนใจง่ายแล้วก็สามารถที่ execute ได้ตลอดกาลอีก 10 ปีข้างหน้าก็ใช้ได้
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
อืมอืม
ตอนนี้ปัญหาของเศรษฐกิจไทยมันเกิดตรงนี้ฮะ
ครับ
ว่าเราดึงดันกันบอกว่าเฮ้ยจะตายอยู่แล้ว ขาย เองไม่ต้องทำอะไรอื่นขาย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  ขายไปเรื่อยๆเกิดอะไรครับ มันโทรมครับ
อืม
ไม่มีเวลาไปทำหน้าเพราะฉะนั้นไอ้หน้านี้นะเคยหล่อโคตระเลยนะครับแล้วยังไงล่ะครับโดนใช้งานไปเรื่อยๆความโทรมจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันต้องกลับไปทำอะไร refresh ตัวเองใหม่ไปดึงหน้าไปทำอะไรต่ออะไรใช่ไหมนี่ถ้าพูดในลักษณะของความเป็นคนหล่อใช่ไหมครับแล้วจะจึงจะเพราะฉะนั้นต้องทำให้แตกต่างใช่ไหมต้องวัดว่าคนอื่นเขาเป็นไงบ้างนี่เราลืมแล้วตัดภาพตรงนี้ทิ้งเลยว่าไอ้คำว่าความหล่อของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ครับ อืม ในอดีตเนี่ยผมเคยเห็นบางโฆษณาก็ดีนะแต่ช่วงหลังๆกระแสเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนผมเห็นโฆษณาทุกๆตัวทุกวันนี้นะอาจารย์ ส่วนใหญ่จะต้องมีการพูดถึงชื่อของแบรนด์นั้นๆเองให้ดาราหล่อๆสวยๆมาพูดแค่นั้นน่ะ
ก็เขาจำเราไม่ได้แล้วไง ต้องกระแทกการจำ ต้องขโมยคนมาให้เห็นจำเห็นไหมฮะไปเน้นจำอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแฟกก็คือถ้าเกิดเราแตกต่างจริงถามว่าการนำน่ะ การนำเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อืม
อ้าว ทำอะไรบ้างนะถ้ามันมีความแตกต่างที่ชัดเจนแล้วตอนนี้กี่ร้อยล้านกี่พันล้านโหลดแล้วล่ะทุกคนต้องตามกระแสเขาป่ะแต่ว่าไอ้จุดที่เขาจะคิดความแตกต่างนี้มันขึ้นมาได้อย่างไรครับไอ้ big idea ตรงนี้คือถ้าเต้นไอ้ควบเนี่ยทำไมจะต้องไปแดกไอ้คนย่างกันนำว่าจะขี่นะแล้วท่านี้เป็นถึงว่าไอ้ตรงนี้ต่างหากล่ะพอเป็น big idea เห็นว่าไอ้ big idea แล้วเกิดอะไรครับการรู้เรื่องป่ะ กลับกลายเป็นตอนนี้เกาหลีเนี่ยใช้คำว่า big idea โดยตลอดและเห็นว่าเกาหลีเขาพัฒนาไปตรงไหนแล้วถ้าเรามองนะครับจากปี
อืม
1995 นะฮะถึงวันนี้ 2012 นี่มันเท่าไหร่27 ปี
ครับ
เท่าไหร่17 ปี 17 ปีดูความแตกต่างของประเทศเกาหลีสิครับ เรามองว่า 17 เกาหลีเนี่ยผมมองว่าความแตกต่างของเกาหลีอยู่ตรงไหนไหม เอาชัดๆนะครับ
อืม
ซัมซุงขึ้นโซนี่ตก
อืม
ชัดพอไหม นะครับคนเกาหลีทำอะไรล่ะถึงได้เกิด big idea ตั้งเยอะแยะโซนี่ที่เราบอกว่า big idea ทั้งหมดของโลกอยู่ที่โซนี่นะสมัยก่อนเนี่ยวันนี้โซนี่เหลืออะไรที่เป็น big idea บ้างอะ
แทบไม่เห็นเลยนะโอ้โหพวก โทรทัศน์พวก วิทยุพวกอะไรทั้งหลายเนี่ยโอ้โหตอนนี้ ยอดขายก็แย่
ใช่ แล้วทีนี้ประเทศไทยเราแต่ก่อนนี้เรามี big idea อยู่ตั้งเยอะแยะหรือเปล่าล่ะ นะสินค้าเราเป็นยังไงอาหารเอาอย่าไปพูดถึงเรื่องอื่นเลย
อืม
อาหารเราล่ะข้าวเราล่ะดีที่สุดในโลกนะมีอะไรต่ออะไรที่เป็นสิ่งที่น่าชวนใจเยอะแยะทุกสถานท่องเที่ยวเราดีที่สุดในโลก
อืม
นะระบบการบริการดีที่สุดในโลกไทยอินเตอร์ดีที่สุดในโลก ไม่รู้แล้วตอนนี้ มัน big idea ไปอยู่ตรงไหนนะต้องตามก้นแล้วตอนนี้ big idea ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ air service แล้วอยู่ที่เรามีไอ้จัมโบ้ A380 หรือเปล่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์บางครั้งเนี่ยนักคิดถ้าหากว่ามันไม่มีคู่แข่งขันที่จะมาแข่งด้วย บางครั้งมันก็ไม่มีแรงจูงใจไม่มีแรงบันดาลใจให้ฮึดขึ้นมานะ
โอ้โห เราเหรอครับไม่มีคู่แข่งขัน คุณดูตลาดนะครับถ้าเราไม่มีคู่แข่งขันเอาที่อาจารย์ธนาธรพูดประกาศที่แล้วนั้นวงการก็ถ้าเกิดเราไม่มีคู่เราไม่ใช้ตัวเราเองให้เป็นประโยชน์ต่างหากไม่งั้นดูยังไงนะโฆษณาที่อินโดนีเซียได้ใช้รางวัลได้รางวัลคือใครครีเอทีฟมาจากคนไทยและประเทศอื่นๆหลายประเทศเนี่ยนะเขากลับมาใช้ครีเอทีฟของคนไทยแต่คนไทยไม่ใช้คนไทยด้วยกันเองตรงนั้นคือปัญหา
อืม
ตรงนั้นคือปัญหาที่ว่าเราไม่ได้ใช้ทรัพย์สินของเราในเรื่องสมองหรือครีเอทีวิตี้ให้เป็นประโยชน์
อืม
นะครับอาจารย์ธนาธรเนี่ยอยู่ที่ศิลปากรมานานแล้ว
อืม
สร้างบุคลากรผมถามว่าคนที่เป็นผู้นำทางด้านครีเอทีฟมาจากผลิตผลของอาจารย์ธนาธรทั้งนั้นน่ะ
อืม
อาจารย์มีวิธีในการสั่งสอนเขายังไงนะครับแล้วก็พัฒนาเขาเยอะแยะเพียงแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นน่ะทำให้คนเราตาบอดไปชั่วขณะเปล่า
คือมันมีหลายปัจจัยนะ คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจ้างเอเจนซี่ทำงานเนี่ย
ครับ
เอเจนซี่จะทำทั้งคิด ทั้ง production แล้วก็ซื้อ media
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ media ก็ ไปตั้งเป็นบริษัทที่ดู media โดยเฉพาะใช่ไหมฮะ <coughs> แล้วก็ งบที่เอเจนซี่ที่เคยได้มาเป็นกอบเป็นกำจากการขาย media เนี่ยมันหายไป
ครับ
ใช่ไหมฮะ ในแง่ของตัวองค์กรมันก็เริ่มหดตัวลงนะฮะหรือมีการควบรวมกันต่างประเทศเพื่อจะเอา Product ในต่างประเทศอินเตอร์ ที่มาทำเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ตอนนี้ถ้าพูดถึงเนี่ยวงการที่โฆษณาที่เด็กรุ่นใหม่เข้าไปเนี่ยมันเริ่มมีน้อยลง นะฮะ จำนวนเนี่ยอย่างสมมติสมัยก่อนเนี่ยเวลาผมเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ย เด็กทั้งห้องเนี่ยคือความหวังคือจบไปจะทำงานโฆษณา แต่ปัจจุบันนี้เหลือไม่ถึง10คน
ส่วนใหญ่บอกว่าจะไปทำอะไรฮะ
ไปทำงาน graphic design ทำอะไร เป็นงานฟรีแลนซ์อื่นๆเนี่ย
งาน production
เยอะ เพราะว่ายังไงเพราะว่ามันเริ่มองค์กรมันเริ่มเล็กลงนะฮะแต่ว่า คนที่ไป มีคุณภาพไอ้ความด้วยความที่น้อยเนี่ยคือเด็กที่มันใจรักจริงๆนะเข้าไป
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าโอกาสตรงเนี้ย มันไม่ได้เอื้ออำนวยนะฮะ ว่า โจทย์การตลาดที่ให้กับเขากับคนรุ่นใหม่ที่ออกไปเนี่ยนะฮะ <coughs> มันจะกลายเป็นทำสินค้าที่คือที่มี account โตๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะฮะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่จะเป็น below the line นะฮะอย่างเงี้ยซึ่งเป็นงาน graphic design งานอะไรพวกนี้จะมีแต่ว่า <coughs> สื่อที่เราคิดว่าเป็นสื่อหลักที่เรายังมองเห็นเป็นสื่อหลักเนี่ยจะมีน้อย แต่ว่ามันมีอยู่ ตัวหนึ่งคือถ้าใจกล้าพอเชื่อเด็กรุ่นใหม่นะฮะอย่างเช่นที่ โฆษณา ไอ้สมูทตี้อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ที่เป็นเต้นเกาหลีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอันนั้นน่ะเป็นแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบไป
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ มีความแตกต่างแล้วก็เขาส่งไปที่ประกวด award ต่างประเทศก็ได้รางวัลด้วย
อืม
อย่างเงี้ย ซึ่งถ้า เจ้าของสินค้านะฮะให้โอกาส นะฮะมันก็มีโอกาสที่แสดงออกในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเขาเปิดโอกาสเนี่ยเขาคิดเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าการสร้าง big idea เนี่ยโจทย์ที่เขาเรียนมาจากโรงเรียนเนี่ยนะฮะแล้วเขาสามารถเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยก็เขาสามารถที่คิด
อืม
ตรงเนี้ยได้เพราะฉะนั้นผมว่า บางครั้งเนี่ย เราต้องให้โอกาสนะฮะแล้วเราจะได้ของดี
ครับ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าอาจารย์เพราะว่าโหเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกๆคนให้ความสำคัญ
อืม ครับ
นะฮะแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าถูกละเลยไป
ครับ
นะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ